บนศีรษะนั่นเองนะมีปันเหน่ง
ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสบายออนทัวร์นะครับถ่ายไปทั่วมั่วไปเรื่อยๆนะครับ
มีสายสังวาลมี สิ่งต่างๆที่ประดับประดาเป็นเครื่องทรงของจักรพรรดิ
ก็ไม่มีอะไรเป็นแก่นสารเจออะไรตรงไหนก็ถ่ายไป
จึงเรียกว่า สมเด็จ พระปฐมบรมมหาจักรพรรดิทั้ง
ทั่วๆไปนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่วัดเขาช่องลม
เจ็ดองค์ที่
นะครับซึ่งเขาก็กำลังอยู่ใน
อยู่บนแท่นชุกชีด้านบนนะครับทั้งเจ็ดองค์นั้นเป็น
ระหว่างการปิดทอง
พระในรูปแบบของสมเด็จองค์ปฐมบรมมหาจักรพรรดิทรงเครื่องจักรพรรดินั่นเองนะครับ
ลูกนิมิตนะครับ ก็อยู่ในเขตของบ้านกุดพระตำบลท่าข้ามอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
มีเจดีย์มีปันเหน่งมีสังวาลมี ข้อพระกรมี
ก็ผ่านมาทางนี้
สนับเพลาต่างๆเป็นทรง
ก็จะไม่ยอมให้เสียโอกาสนะครับ ก็พามาชมบรรยากาศ
แต่งองค์ทรงเครื่องจักรพรรดิ
ให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ
แต่ที่เหนืออื่นใดจะมีความแปลกไปอีกนิดนึงก็คือพระประธานของอุโบสถโดยทั่วๆไป จะเป็นพระประธานในปางสมาธิ หรือว่าปางชนะมาร นะครับ แล้วแต่ทางพวกชั่วร้ายพวกมารนั่นเองวิชัยก็คือวิชัยก็คือ
ส่งท้ายปีเก่าแล้วก็ต้อนรับปีใหม่เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ ในชีวิตในการงานในครอบครัว
การชนะ ในชนะศึกชนะสงครามนะครับ
อะไรก็ว่ากันไปนะครับ
นั้นปางมารวิชัยก็คือปางชนะศึกนะ หรือว่าปางสะดุ้งมารชนะศึกชนะมารต่างๆได้ทั้งหมดนะเราเรียกกันว่าปางสะดุ้งมารปางชนะศึก
ผมจะให้เห็นแค่บรรยากาศ โดยรวมนะครับก็จะไม่เจาะลึกไปถึง
หรือปางมารวิชัย
จุด
ซึ่งแปลกอยู่นิดนึงว่าพระพุทธรูป
ต่างๆ ก็จะให้ดูกัน
พระประธานองค์หลักองค์บนสุดของอุโบสถแห่งนี้นั้น
แบบเพลินๆนะครับ คือไม่มีอะไรมากช่องนี้ แบบสบายๆจริงๆนะครับ
ท่านประทับอยู่บน พญานาค เป็นขดเกลียว
ก็โบสถ์ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ
ให้พระพุทธเจ้านั่งอยู่ด้านบน จึงเรียกว่าพระ
รูปแบบนี่คือวัด
ปางมารวิชัย
สายธรรมยุทธ์นะครับ
นะครับนาคปรก
หรือว่า วัดป่า
คือมีนาคปรกอยู่บน พระเศียรของพระพุทธเจ้า แล้วก็แปลกอีกนิดนึงว่านาคทั้งหมดนั้นมีเก้าเศียรมีเก้าหัวนะครับส่วนใหญ่แล้วเราจะเห็นพระนาคปรกโดยทั่วไปจะมีเจ็ดหัวพญานาคเจ็ดเศียรเจ็ดหัวนะครับ แล้วก็เป็นปางสมาธิแต่วัดของเรานั้นเป็นปางมารวิชัยหรือปางสะดุ้งมารนั่งอยู่บนพญานาคซึ่งแผ่เบี้ยที่นั่งอยู่บนนาคนั่งอยู่บนพญานาคและมีปรก แผ่เศียรเก้าเศียร ด้านหลังของพระพุทธเจ้าเอง ส่วนถัดลงมาอีกสององค์เป็นพระพุทธรูปสมเด็จองค์ปฐมบรมมหาจักรพรรดิเหมือนกันแต่เป็นปางอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นพระพุทธรูปอยู่ สามองค์ นั่งสมาธิซ้ายขวาซ้ายขวาสุดเลยซ้ายสุดขวาสุดนั่นจะเป็นปางสมาธิที่ เรียกว่าปางสมาธิตรัสรู้กับพิจารณาซึ่งเห็นว่าขวาหงายมือขึ้นมือขวาทับมือซ้ายเรียกว่าเป็นมาคือเป็นเรื่องของการที่จะไปแสดงการโปรดพิจารณาที่จะไปแสดงการโปรดบาทอยู่ตรงกลางหน้าตักนะครับแล้วก็มีมือข้างหนึ่ง ประคองบาตรอยู่อีกมือหนึ่งนั้นวางอยู่บนฝาบาตร จึงเรียกว่าพระพุทธรูปปางประสานบาท หลายคนไม่เคยได้ยินชื่อคำคำนี้พระพุทธรูปปางประสานบาทก็จะมีการ นำนั่งขัดสมาธินั่นแหละครับเพียงแต่ว่าขาขวาทับขาซ้ายมีบาตรอยู่ตรงหน้าปักตรงกลางและมีมือข้างหนึ่งประคองบาตรอีกข้างหนึ่งจะ วางอยู่บนฝาบาตรเราเรียกว่าปางประสานบาทนี่คือพระองค์กลางที่อยู่ ตรงกลางของพระประธานหลักนะครับนั่นเห็นว่าเราเห็นแล้วว่ามีทั้งหมดอยู่เจ็ดองค์องค์แรกพระปฐมบรมมหาจักรพรรดินะครับในปางนาคปก พญานาคสรู้แล้วก็พิจารณา เทศโปรด องค์กลางองค์กลางก็เป็นพระในปางสมาธิ เรียกว่าปางนั่งสมาธิแต่ว่าการประสานบาทอยู่บน
อันนี้ก็คือบรรยากาศของ
คำว่าขัดสมาธินี่คือใช้เท้า
โรงทานต่างๆนะครับที่มา
ขาขวาทับขาซ้ายนะครับแต่ถ้าวันไหนเรามีการขัด
จัดโรงทานเพื่อแจกจ่าย อาหารการกินอะไรต่างๆให้กับผู้ที่มาร่วมทำบุญผู้มาเที่ยวผู้มา
สมาธิเพชรก็คือ นำข้อเท้าสอดขึ้นไปมาโผล่อีกฝั่งหนึ่ง
แสวงบุญหรือผู้ที่
เรื่องขัดสมาธิเพชรซึ่งก็มีอยู่หลายๆปางด้วยกัน
มา ปิดทองลูกนิมิตอะไรต่างๆนะครับ
ก็ความรู้ครับท่านมาร่วมบุญของเราแล้ว
ก็จะได้อิ่มท้อง
ได้เห็นวัดของเรานั้นกลับไปบอกลูกบอกหลานวันหลังก็มาเยี่ยมมาเยียนมาวัดมาดูปฏิมากรรมของอุโบสถที่ออกแบบโดยท่านสส
หลังจากอิ่มท้องแล้วก็อิ่มบุญด้วยนะครับ
นะครับณภัทรขวัญเมืองซึ่งเป็นหินอ่อนสีชมพูซึ่งพระเจ้าได้บอกไปแล้วเมื่อสักครู่ว่าเป็นสีประจำวันเกิด
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในงาน ปิดทอง ลูกนิมิตนะครับของวัดเขาช่องลมซึ่งเป็นวัดป่า
นะของพระอาจารย์สิริโชติ ชิตวังโรหรือท่านพระอาจารย์เพิ่มพูนท่านเกิดวันอังคาร
อยู่ใน เขตของบ้านกุดพระตำบลท่าข้ามอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ก็มี หินอ่อนที่ปูอยู่ด้านในและเป็นสี
ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สำหรับหน้าต่างไม้ประตูสัก ไม้ประดู่แล้วก็เป็นไม้ตะเคียนหลายไม้ด้วยกันเพราะว่า เป็นไม้ที่เกิด จากศรัทธาของพี่น้องที่นำมาถวายนะครับเราไม่ได้ไป ตัดไปหาที่ไหนมาหรือไปซื้อที่ไหนมาก็เป็นศรัทธาของพี่น้องที่มีความตั้งใจที่จะนำมาถวายให้เป็นประตูเป็นหน้าต่างอุโบสถของวัดป่าเขาช่องลม